ดูยกแรกครับ
เอา ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสายขึ้นทำหน้าที่
แดง แดงนี่ถือว่าเป็นประเภทได้ชื่อได้เบอร์มวยนะครับกระดูกแข็งโป๊กครับทางด้านของ เพชรน้ำเอกครับ
ดูชมค่ะ
แม่เคยปะทะกับพวกแชมป์เขมรมาแล้วครับ
ระดับเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
วันนี้ช่องชกนี่เสียเปรียบครับทางด้านของ เพชรน้ำเอก ส่วนน้ำเงินนี่ประเภทมาเทศครับสูงยาวนะครับ ดูครับ รถบัสปอพรบุญยิมครับ เขาจะมี แผนในการชกนะครับ มวยเตี้ยชกกับมวยสูงนี่ชกยังไงมวยสูงชกกับมวยเตี้ยชกยังไงครับอยู่ที่แผนอยู่ที่เกมครับ จะอยู่ที่วิถีการชกเลยครับ อาจารย์แกะอาจารย์อุรังกูลลบบุญเขาบอกอย่างนั้นนะครับ สูงต่ำดำขาวนี่ไม่ใช่ประเด็นครับอยู่ที่แผนการชกครับ อ้าวแม่ลายนี้นี่ ชื่อชั้นไม่ต้องห่วงครับนี่ครับประเภทจอมเก่าอยู่แล้วครับเพชรน้ำเอก เคยปะทะกับพวกยุโรปมาแล้วครับ อ้าวนี่ครับเพชรน้ำเอกแม่ลายนี้นี่กลับมาภาคนี้นี่ นะ ช่วงหลังนี่ ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ วันนี้มาเจอรุ่นน้องนะครับเพชรน้ำเอก ได้สูงได้ช่วงครับรถบัส ต้องทะเลาะต้องถึงตัวเลยครับ โอ้ยเข่าลอยเข่าลอยอ้าวแม่ดูไม่ตกใจครับ ดูที่อุ้ยเก๋าเก๋าแม่ดูครับ รถบัสนะครับ รุ่นน้องนะครับ
เออ เนี่ยไม่รู้ใครจะคิดถูกคิดผิดแล้วตอนนี้ใครจะเสียดายหรือเปล่าล่ะ
ดูครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่จังหวะโยนเข่านะครับไอ้เจ้ารถบัส แม่ผู้บรรยายไม่อ่านอนาคตนะครับว่าจบยังไงนะครับ
เพชรน้ำเอกนี่แดงรถบัสน้ำเงิน ยกที่หนึ่ง
แม่มีครูมีครูผู้จอยมีครูมีครู ดูครับโดนถีบโอ้ เขินเขินอ้าว
ยกที่หนึ่งค่ะ
ผลงานของสจประเสริฐนี่ตลกศักดิ์ทีมงานสารวัตรกิติพงศ์
โอ้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วติดตามผลงานของเขา
อ้าวดูการไล่แขนครับ ไล่แขนอ้าวโอ้ยโยน
เพชรน้ำเอกวีรยุทธ์ฟาร์มแดงรถบัสปอพรบุญเยี่ยมน้ำเงิน
โอ้แกเสียบแหลมเหลือเกินครับโอ้แกเสียบคอหอยนะครับไปเจ้ารถบัส
โอ้ย ก็มีเคียวอยู่ต่อเนื่องตลอดนะสำหรับรถบัสนี่ พักก่อนจ้า
แยกแย กแยกแยก คู่ต่อไปย้ำนิดนึงครับผู้จอยครับจะเป็นฟ้าสังหาร
ฟ้าสังหาร
แล้วก็โอเล็กหลังจากนั้นค่อยจะไป กิฟซ่า น่าจะพร้อมนะครับ กิฟซ่ากับปิ่นเพชรเตรียมเลยนะครับต่อจากฟ้าสังหารนะครับ
ครับ แล้วก็กิฟซ่าปิดเวสเสร็จแล้วก็จะมาที่ลุงตะวันกับเมฆพยัคฆ์เนาะ กิฟซ่ามาเท่าไหร่ครับ 3,000 ครับกิฟซ่ามา 3,000
ร่มเกล้ากับบิ๊กไนท์นะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่อยากที่มวยตกค้างนะครับก่อนที่จะไปดูคู่เอก ให้ชกต่อจากกิฟซ่าทันไหมครับถ้าทันนี่รีบเลยนะครับร่มเกล้ากับบิ๊กไนท์นะครับแล้วก็มาดูคู่เอก มันจะได้เป็น step นะครับ ยกสองนะครับ
มายกสองครับมาดูมาชมมาตามครับ เพชรน้ำเอก เพชรน้ำเอกแดงรถบัสน้ำเงินยกสอง
ดูยกที่สองครับที่มีคนกัญญาสายครับดูครับประธานเทคนิคทำหน้าที่ แดงนี่หลุดพี่ ดูวิธีการชกวิธีการชกพยายามที่จะลงล่างไม่โดนครับเข่าลอยอ้าวรถบัส โอ้แกสูงจริงๆครับรถบัสมายังกระชูเจริญครับ มาแล้วครับ
เออ
แลกแล้วแลกแล้วมีคู่ครับ ดูรุ่นพี่ครับโอ้อ้าว ลงล่างอ้าว
กับน้อง
มาเสียบเอ้า
พี่กับน้อง เอา ยกสอง
ดูครับ ดูครับเจอ รุ่นน้องสูงสูงยาวๆนี่ต้องมีคู่แล้วครับเพชรน้ำเอก ตกใจหรือเปล่าครับรุ่นน้องครับ
เพชรน้ำเอกแดงรถบัสน้ำเงิน
พยายามที่จะ สับศอกครับ รถบัสโอ้ยโดนครับ เม็ดนี้ครับเข่าน้ำแหลมครับเพชรน้ำเอก โอ้มาเป็นดุ้นเลยครับเข่าของไอ้เจ้ามุมแดงครับ มาซ้าย ได้ไหมศอกครับแม่ รถบัส สับไม่โดนลงล่างเพชรน้ำเอก ดูครับลงล่างครับ โอ้ โอ้ยเอาแล้วครับแม่
โอ้โห
เดี๋ยวมีแหกครับเดี๋ยวมีแหกโค้งครับ รุ่นพี่แดงรุ่นน้องเอาเสียบคืนครับซ้ายเสียบคืนครับซ้ายรถบัสเอา อุบลแดงนี่สุรินทร์นะ น้ำเงินนี่อุบลนะครับ เมืองดอกบัวงาม ประเภท เดินใส่อยู่แล้วครับนี่ครับรถบัส
สุรินทร์แดงอุบลน้ำเงินยกสอง วันนี้เจอกันที่บึงมะลูกันทะลัก เวทีกลาง เอ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณเดียว เอาเพชรน้ำเอกวิรยุทธ์ฟาร์มนี่แดง น้ำเงินรถบัสปอพรพูนยิ้ม
โอ้โหสู้ได้สะใจคุณนายผู้ว่าครับ คู่นี้เอายังรถบัส พยายามที่จะสลับขาครับแต่เจอลูกเก๋าของไอ้เจ้าเพชรเอกครับเดินแล้วครับ ดูครับ มานี่ซ้าย มีขวางหน้าครับเพชรน้ำเอก เอารถบัสแหมรายนี้ประเภท ชกถูกทรงชกถูกตลาดอยู่แล้วครับรถบัสครับ อุ้ยสายยาวสายยาว
โอ้พักก่อนจ้ะพักก่อน
โอ้แข็งแรงครับ
สองยกผ่านไป3 4 5ว่ากันต่อจะเป็นยังไงสำหรับเพชรน้ำเอกกับรถบัสคู่ต่อไป ฟ้าสงานอุบลลำปางก่อสร้างเจอกับโอเล่เล็ก เพชรเหมือนแอร์30,000นะคะคุณออย30,000
โอ้ย 30,000 เอา
น่าจะชกกันได้มวยคู่นี้เนาะ
ครับ
น่าจะชกกันไม่ได้นะจริงๆ
เตรียมเตรียมเตรียม
เนาะ มันแบก10 กิโลเลยดิ
หลังจากนั้นก็ กิฟซ่าวาง
จัดมวยยังไงโอ้มันไม่สูสี
3,000 ปิ่นเพชร ติดต่อด้วย คู่เอกของเรามียอดส่งนะคะ
คนหนึ่ง 60คนหนึ่ง 70 มาตีกัน
คุณตะวันเนตรพยัคฆ์ค่ะ
โอ้
วันนี้ขอบคุณทายาทเพชรมันแอร์ครับนี่ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่พนัส บุญใหญ่นะครับเป็นน้องชายของ ลำดวนเล็กเพชรมันแอร์นี่ลูกชายคนเล็กของ
ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ชั่งน้ำหนักก็ยังว่าเนาะ
อาจารย์จ่อยครับ
น้ำหนักก็ไม่ได้ชั่งอีก
ผู้ใหญ่จ่อย
ไม่ได้ต่อย
ลูกชายของเจ๊อุ้ยประทูนึ่งนี่ครับ ลมโชยนู่นนวมอยู่นู่นลมโชย
คือที่ต่อยได้ เพราะต่างฝ่ายต่างต่อย
<laughs>
เขาก็
พอใจต่อยใช่ไหม
เขาจะเสียเปรียบ
มาดูยก3นะครับ ต้องมีการแก้ต้องมีการปรับแผนนะครับ ถือว่าเป็น เอกอีกคู่หนึ่งนะครับ
ครับผม ดูชมลุ้นเชียร์ต่อ บนเวที
ไปดูยกที่สอง
ยกที่สาม ยกที่สาม
ยกที่สามนะครับ
ยกที่สาม เพชรเอก เพชรน้ำเอก
ถ้าเงินไม่อยากทำให้เงินเนาะ
แดงรถบัสน้ำเงิน
โอ้โหดูครับ โอ้รถบัสทะเลาะแล้วครับรถบัสทะเลาะแล้วครับ ทะเลาะแล้วครับโอ้โห
เอา
อย่านะ
เอา
อย่านะเพชรเอกอย่านะอย่านะ
เอา
โอ้โห
เอา
ดูครับแกกัดฟัน
ยกสามยกสาม
แกกัดฟันบวกด้วยศอกครับอ้าว เอาเลยครับ รุ่นน้องอย่าย่ามนะอย่าล่ามใจนะรุ่นน้องนะ รายนี้เป็นประเภทเสือเท่าเลยครับ เพชรน้ำเอกแหมวันนี้มีผู้ใหญ่แดงเสียสหโชคครับ แต่ว่าเจ้ารถบัสนี่แก โอ้ยาวดีเหลือเกิน โอ้ยเอาแล้วครับแหมลูกเก๋าครับ
โอ้ย
เอาคืนครับรถบัส
เพชรน้ำเอกแดงรถบัสน้ำเงิน
โอ้ย โอ้ไม่ต้องนับแล้วมั้ง
เอาจบครับ ในยกที่สามค่ะ ดูแลกันค่ะ ขอโทษขออภัยกันครับ